อืมสุดยอดครับ สุดยอดอาหารอีสาน พอดีเป๊ะ ครับมื้อนี้ก็มีเมนูอาหารพื้นบ้านครับ วัตถุดิบก็คือ หนูนาครับนะว่าสิเฮ็ด เมนูก้อยหนูนาใส่บักม่วงนะครับ หลายคนอาจสิเคยกินนะครับ ตอนนี้ก็คือ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วบ้านเราเอิ้นว่าคั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็สินำหนูนาไปใส่เหล็กย่างนะครับ แล้วก็สิไปย่างแห้งๆนะครับ ใส่ก้อยใส่กับบักม่วงนะครับ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ตอนนี้หนูใส่เหล็กย่างเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะเอาไปย่างใส่ไฟนะครับ จะใช้เวลา นานแน่นะครับ ประมาณจักสามสิบนาทีกว่าหนูนี่จะ แห้งนะครับ แห้งๆนะครับ มันจั่งเอาไปก้อยได้นะครับ เตาไฟกำลังสิพร้อมครับ ตอนนี้ รอให้ออกแดงๆกว่านี้จักหน่อยครับ จั่งสิย่างได้ครับ ตอนนี้กำลังย่างหนูนาครับ นะรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ หลังจากนั้น หนูสุกแล้วนะครับ จั่งสิได้เอาบักม่วง มายำแล้วก็ก้อย เอาบักม่วงมาสับนะครับสับๆๆแล้วก็ก้อยใส่กับหนูนะครับ นะเดี๋ยวรออีกจักคราวนะครับแต่มันเหลืองๆกรอบๆได้ที่ก่อนนะครับ ย่างหนูไปก้อยนี่ไฟแรงก็บ่ได้นะครับต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ค่อยย่างแบบไฟอ่อนๆนะครับ มันจั่งกรอบนะครับ ผ่านไปยี่สิบนาทีกำลังหอมครับ กำลังจะได้ที่ครับเหลืองนะครับอีกจักหน่อยหนึ่งครับ อีกจักหน่อยหนึ่ง แห้งๆจั่งสิเอาไป สับครับ แล้วเตรียมก้อยครับ ตอนนี้กำลังหอมครับย่างใส่ไฟอ่อนๆนะถ้าผู้ใดเคยกินครับก้อยหนูนาใส่บักม่วง รู้สึกว่า มันแซ่บครับอาหารท้องถิ่น อาหารพื้นบ้านเรานะครับ ครับช่วงที่รอให้หนูสุกนะครับเราก็มา ซอยผักถ่านะครับ ผักที่ใช้ในการก้อยนะครับก็จะเป็นพืชผักสวนครัวเรานะครับเป็น ผักหอมนะครับหอมแดงสะระแหน่ นะครับ ต้นหอมนะครับที่มีในครัวเรือนเรานะครับบ่ได้ซื้อนะครับของเพิ่น ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ ซอยๆเหมือนเราเฮ็ดลาบนี่นะครับ นะ มีหยังก็ใส่ไปครับ ผักหอมนำบ้านเรานะ แต่ว่าที่ขาดบ่ได้คันอยากให้แซ่บนะครับสะระแหน่นะครับขาดบ่ได้ ก้านมันบ่เอานะครับมันแข็ง เอาแต่ใบมัน กับตรงยอดมัน ใส่ต้นหอมเพื่อว่าให้กบกลิ่นคาวนะครับ หนูนานะครับก็จะมีกลิ่นคาวเป็นเอกลักษณ์นิดนึงนะครับ แต่ว่าบางคนก็บ่ได้ถือว่าเป็นกลิ่นคาวครับเป็นหอมเป็นกลิ่นหอมนะครับเวลาย่างแล้ว หอมห่วยห่วยนะครับถือควันเตาถ่านนะ บางคนก็ย่างใส่เกลือซื่อครับกินกับข้าว ก็แซ่บคือกันครับนะ มื้อนี้ก็มี หอมแดงสะระแหน่นะครับแล้วก็หอมต้นครับ มีสามอย่างครับ หอมแดงนี่สิใส่หลายแหน่นะครับ เวลากินยำถึกหอมแดงมันก็เข้ากันนะครับ <coughs> ก้อยหนูนี่ถ้าไผบ่เคยกินมันก็สิคล้ายๆ ก้อยเนื้อนี่นะครับก้อยเนื้อ แต่ว่าก็สิใส่เพิ่มมาเป็นบักม่วงส้มๆนะครับเป็นบักม่วงน้อยแฮ่งดีนะครับ ม่วงน้อยแฮ่งดี ย่างหนูให้มันแห้งๆทุบๆๆให้มันเป็นผงๆนะครับเนื้อมันแตกๆมันจั่งเข้าเครื่องครับ ใส่หอมต้นสักหน่อย อาหารพื้นบ้านเรานะครับเพิ่น <coughs> ถึงสิน้อยนะครับถึงหนูสิตัวน้อยแต่ว่าเฮ็ดมาแล้วมันสิขึ้นนะครับเขาเอิ้นเขาเอิ้นมันขึ้นเฮ็ดแล้วได้หลายนะครับ คือจั่งเฮ็ดเฮ็ดกบจั่งซี้นะครับ คันกบนำบ้านเรานะครับเวลาเฮ็ดอ่อมเฮ็ดหยังมามันสิเนื้อมันหลายครับจากตัวน้อยน้อยก็สิเพิ่มขึ้นเนื้อหลาย แต่ว่าคันกบเราเลี้ยงนะครับซื้อมาหลายหลายโลเวลามาเฮ็ดมันก็สิได้น้อยนะครับ หนูคือกันนะครับอาจสิตัวน้อยนะครับเราเหลียวเห็น แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วอาจสิได้สองจานสามจานนะครับ ใส่ผักใส่หยังเข้า บ้านเราเอิ้นว่าเฮ็ดขึ้นนะครับ มันขึ้น <coughs> อ่ะผักก็ประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้ ใส่บักม่วงเรียบร้อยครับ หนูก็ สับเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาใส่บักม่วง ยำบักม่วงมาใส่ ต่อไปครับ ก็สิใส่ผักที่เตรียมไว้ครับ ผักหอมต่างๆ ใส่ลง นะ หนูบักม่วงผักครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วบ่ต้องใส่หลายครับ จักหน่อย เพราะมันหอมอยู่แล้วหนูหอมอยู่แล้ว นะ ข้าวคั่ว <coughs> พริกป่นครับ แล้วแต่ผู้มักเผ็ด ผู้บ่มักครับแล้วแต่ครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อย นะแต่ว่าถ้าเป็นคนอีสานนะครับ ก็สิใส่พริกหลายแหน่กินรสจัดจ้านครับ นะ บักพริกแล้วก็ <coughs> ชูรสครับผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่หลายแซ่บหลายแล้วแต่ผู้มักครับ นะ ใส่ชูรสแล้วก็ใส่ น้ำปลาครับ นะเพิ่มความนัว โดยน้ำปลา น้ำปลาก็ ใส่จักช้อนก่อนครับนะ ซิมเบิ่งซะก่อน คนครับบัด คนแบบคนลาบ คนให้มันเข้ากันครับ รสชาติก็สิออก ส้มๆแหน่นิดนึงครับส้มบักม่วง นะ ส้มบักม่วงหอมๆกิน หนูนาย่างครับ คนให้เข้ากันดีๆครับ นะ เอาซิมครับมัน อืมสุดยอดครับ สุดยอดอาหารอีสาน พอดีเป๊ะ รสชาติ ซิมอีกจะคำครับแซ่บหลาย อืม ส้มนัวหอม สุดยอด เผ็ดพอดี นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับก้อยหนูนามื้อนี้แซ่บหลายครับสุดยอดครับ